สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตนะคะแล้วก็ ยังไม่พบกับคำตอบในชีวิตนะคะสายฝนขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับพระเยซูคริสต์นะคะพระเยซูคริสต์แปลว่าพระผู้ช่วยให้รอดชื่อของพระองค์คือพระผู้ช่วยให้รอดพระองค์สามารถช่วยท่านให้รอดพ้นจากปัญหาที่ท่านเจออยู่วันนี้นะคะสายฝนก็จะมาอธิษฐานอวยพรทุกท่านเลยนะคะที่ในเวลานี้ชีวิตกำลังมีปัญหาอยู่นะคะขอให้ทุกท่านเปิดใจนะคะอธิษฐานเชิญพระเยซูคริสต์เข้ามาอวยพรชีวิตของพวกเราเข้ามาให้อภัยความผิดความบาปของพวกเราที่เราได้ทำไปนะคะเพื่อเราจะได้เริ่มต้นใหม่ในปีใหม่ของเรานะคะก็เราเป็นเพียงมนุษย์นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ในอีก5นาทีข้างหน้าอีก1นาทีข้างหน้าเราไม่รู้แต่วันนี้ถ้าท่านได้รู้จักกับพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกผู้ทรงสร้างจักรวาลผู้ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและสร้างมนุษย์ขึ้นเพื่อที่จะอวยพรสร้างมนุษย์ขึ้น เพื่อที่จะรักและสร้างมนุษย์ให้เป็นลูกของพระองค์นะคะวันนี้ถ้าท่านได้รู้จักกับพระองค์แล้วเนี่ยท่านจะรู้ว่าเมื่อท่านรู้จักกับพระเจ้าแล้วเมื่อท่านได้เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าแล้วชีวิตของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรืองสูงขึ้นทางเดียวจะเต็มล้นไปด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดี สายฝนก็ขอมอบของขวัญปีใหม่นี้ให้กับทุกๆท่านเลยนะคะที่รู้สึกว่าต้องการคำตอบในชีวิตขอให้ทุกท่านอธิษฐานพูดกับพระเยซูคริสต์ พร้อมกับสายฝนนะคะสายฝนจะนำพี่น้องทุกท่านอธิษฐานนะคะให้พูดนะคะ หลับตาลงนะตั้งจิตอธิษฐานกับพระองค์นะคะ ให้พูดและคิดตามไปด้วยนะคะพูดออกเสียงนะคะ พระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ลูกต้องการรู้จักกับพระองค์ ในชีวิตของลูกได้เคยทำผิดทำบาป ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ ลูกไม่ต้องการรับผลของมัน ลูกต้องการหลุดพ้นจากบ่วงกรรมเหล่านี้ ลูก ต้องการรู้จักกับพระเจ้าผู้เที่ยงแท้แต่เพียงองค์เดียว วันนี้ ลูกขอเชิญพระเยซูคริสต์ เข้ามา ให้อภัย ความผิดความบาปทั้งหมดในชีวิตของลูก เพราะลูกได้เชื่อว่า พระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า ได้ยอมมาเกิดเป็นมนุษย์ ยอมตายบนไม้กางเขน ยอมตกนรกแทนลูก ในวันที่3พระเยซูได้ฟื้นขึ้นจากความตาย ได้เป่าประกาศว่า ด้วยความเชื่อ ด้วยคำอธิษฐานของลูกในวันนี้ ทำให้ลูกได้หลุดพ้นจากความผิดความบาปทั้งหลาย เพราะพระเยซูได้รับโทษแทน ลูกจึงได้รับกลับมาซึ่ง ชีวิตอย่างผู้ชอบธรรม เริ่มต้นชีวิตใหม่ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นและโน้มตัวไปข้างหน้า วันนี้ลูกได้เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด ขอบคุณที่พระองค์ทรงรับลูกเข้ามาเป็นลูกของพระองค์ นับตั้งแต่นี้ไป ลูกเป็นคนใหม่ไม่มีอดีต สิ่งเก่าๆได้ล่วงไป ลูกกลายเป็นคนใหม่ เป็นลูกของพระเจ้า และลูกขอประกาศตัดขาด กับอดีตทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของลูก เป็นของขวัญปีใหม่ของลูก ขอบคุณพระเยซูที่พระองค์ทรงช่วยลูกให้รอด นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอพระเยซูทรงนำทางชีวิตของลูก อวยพรลูก ลูกอธิษฐาน ทั้งสิ้นในนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน อาเมน เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกมีสันติสุขใช่ไหมคะ เพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้เข้ามาประทับหรือสถิตหรืออยู่ด้วยกับเราทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านที่อธิษฐานตามเมื่อสักครู่นี้นะคะ ท่านได้มาเป็นลูกของพระเจ้า แล้วก็เราจะทำยังไงต่อใช่ไหมคะ ในการที่เราได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วเนี่ย เราจะรับพระพรยังไง เมื่อเราทุกข์ใจเราจะพูดกับพระเจ้ายังไง เราจะคุยกับพระเจ้ายังไง แล้วเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้ายังไง ก็ให้พูดคุยกับสายฝนได้นะคะ Line ID ของสายฝนก็คือตัวภาษาอังกฤษนะ ตัว SDD 139 นะคะ SDD 139 นะคะ ก็แอดไลน์กันเข้ามาพูดคุยกันนะคะ สายฝนยินดีนะคะที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะคะในการเป็นลูกของพระเจ้าให้กับทุกคนเลยนะคะ แล้วก็หนุนจิตชูใจแล้วก็เป็นเพื่อนอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันนะคะว่าถ้าเรามีปัญหานี้เราจะอธิษฐานยังไง เราจะดำเนินชีวิตยังไงในการเป็นลูกของพระเจ้า ยินดีนะคะ สายฝนชื่อว่าสายฝนนะคะ อยู่ที่ประเทศไนจีเรีย แต่ว่าไม่มีอะไรขวางกั้นนะคะ ที่เราจะเป็นพระพรหนุนจิตชูใจหรือว่าอวยพรซึ่งกันและกันได้ ก็ให้เราติดต่อสื่อสารกันผ่านทางไลน์เนาะ